อืมนี่เหรอเมืองของไอ้พวกชาวกรีก ช่างดูไม่พัฒนาอะไรซะเลยในที่สุดเจ้าก็มาแล้วสินะเจ้าแอลิสพวกข้าเตรียมกองกำลังจัดเจ้าโดยเฉพาะเลยฮึมถึงแม้เจ้าจะเป็นเทพแห่งสงครามก็ตามสินะฮึมเจ้าซูดกองกำลังแค่นี้จะไปทำอะไรกับข้าได้ก็แค่ไอ้พวกสปาร์ตันจอมปลอมน่ะเดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ถ้าสายฟ้าของข้ามันทิ่มแทงหัวใจของเจ้าจนตายพวกเราจัดการมันตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหมันโจรอะไรมาครับเนี่ยโอ้โหนะครับนะสายฟ้าตอนนี้ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง A J E C Pro นะครับนะเออแล้วตอนนี้เราก็มาเล่นเกม TABS หรือว่าเกมบักตัวอ่อนกันอยู่นะครับนะตอนนี้เป็นการเปิดฉากการที่ Ares มาบุกเมืองกรีกนะครับนะโอ้โหนะครับยึดครองเมืองกรีกนะครับนะเทพแห่งสงครามนะครับ Ares นะครับนะโคตรเจ๋งกันเลยทีเดียวนะครับนะและตอนนี้ซูดก็พ่ายแพ้นะครับโดนโอ้โห ความเทพของเอ่อนักรบ เอ่อสงครามทำสงครามนะครับชนะไปได้นะครับนะโอ้โดนจัดการเลยนะครับกองทัพนี้ต้านไม่อยู่นะครับกองทัพกรีก เอาละข้าคือลีโอไนดัสข้าจะไม่ยอมให้เจ้ายึดกรีกเด็ดขาดเจ้าเทพแห่งสงครามลุยมัน เอาละครับคราวนี้ต้องมาเจอกับสปาร์ตันเอลิสบอกว่าสปาร์ตันงั้นเหรอเฮ้อค่อยดูดีขึ้นมาหน่อยเอาละแต่ก็ไม่สู้ข้าไม่ได้หรอกนี่นี่แน่ เจอพลังเทพหน่อยเป็นไงล่ะเฮ้อ ข้าจะยึดเมืองกรีกนี่เป็นของข้าเมืองมนุษย์นี้ต้องเป็นของข้านี่แน่นี่แน่ พวกกระจอกเอ้ย เอาละพวกเราก็จะไม่ยอมเหมือนกันเพราะพวกเราต้องส่งสินค้าให้กับพวกกรีกและตอนนี้ก็ไม่มีพวกกรีกแล้วเพราะงั้นพวกเราจะอยู่ไปทำไมเราพวกเรารุยจัดการมันตุนตุนตุนเฮ้ยโอ้โหกูโดนเลยกูไม่น่าพูดนะครับนะโอ้ตอนนี้นะครับนะตอนนี้โอ้โหเทพแห่งสงครามนะครับบอกเลยจัดมาเฮ้ยพวกชาวนานี่เหรอเออส่งข้าวใช่ไหมโอ้โคตรโหดนะครับนะโอ้โหนะครับนะขอรีวิวแป๊บหนึ่งนะครับนะตัวมันเนี่ยน่าจะเป็นแบบสายฟ้าแบบ สีสีแดงนะครับนะสายฟ้าสีแดงเหมือนเป็นไฟอ่ะไฟหรือสายฟ้าวะเป็นสายฟ้านะครับแต่เป็นสีแดงนะครับนะเรืองแสงสีแดงนะครับตอนนี้นะครับนะไอหัวหน้าก็ไปอีกานะครับนะโจมตีนะครับโอ้โหเอาสิมาเออล้มนิดนึงอ่ะแก อือเออแกทำอะไรกับฉันดีเด้มาปรุงยาอะไรนะดีเด้โดนไปดินะครับนะตอนนี้นะครับเหลือไอ้นี่ไอ้นี่แบบ เฮ้ยกูตายแน่ๆเลยแต่ก่อนตายกูขอหยุดก่อนได้ไหมทีดึงนะเอลิสเอลิสเอลิสโอ้โหเรียบร้อยว่ะ ตายเฮ้ยยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายกูหลอกเฉยๆหรอก โอ้ยเรียบร้อยนะครับโดนนะครับนะหอกมันโคตรแรงเลยว่ะนะครับท่านผู้ชมหอกกับดาบมันตีแรงมากเลยนะครับนะ อ่ะทดสอบช้างสามตัวดูนะครับมันจะสู้ได้หรือเปล่านะครับนะเออนี่โดนปักไปดอกหนึ่งนะครับเลือดลดไหมโอ้เลือดลดอยู่นะครับนะเอ้ยโดนชนไปดิเฮ้ยตะกี้โดนชนเลือดไม่ลดเลยว่ะนะครับมันอืดอยู่นะเนี่ยนะฮะนี่โดนไปดิโดนเทพแห่งสงครามจัดไปช้างช้างจึงกับเนี่ยหือตายโคตรเร็วนะครับนะโอ้โห ไหนลองฟันดูดิไหนลองฟันช้างดูดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห นะครับ โอ้การฟันมันติดติดติดขี้ด้วยแบบว่าเลือดมันจะลดแบบฟูบ หวบลงเร็วอะนะครับนะเออนะครับ ไปเร็วพวกเราจัดการเทพแห่งสงครามกันวันนี้เราต้องชนะมันให้ได้ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหโอ้โหนะครับโรไปยังกันไม่ได้เอาละบูดูจัดการบูดูแห่งหินย้อยนี่นี่แน่เดินบูดูแห่งหินย้อยเป็นไงล่ะนะครับโอ้โหเลือดแม่งยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับโดนไปพร้อมกันตะกี้โอ้เอาละโอ้โหมันตีโคตรแรงเลยนะครับดูดิตีกระจายด้วยดูดิดูดิหอกทีหนึ่งอ่ะโอ้โหดูสิดูสิเรียบร้อย โอ้โหพวกเราจัดการมันไม่ได้เลยโอ้โหนะครับนะไอ้นี่สงสัยจะได้ปกครองกรีกแล้วแหละ ก่อนที่เจ้าจะยึดเมืองกรีกเจ้าต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อนไอ้เบือกโอ้เทพเจ้าสายฟ้าอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่ใช่แล้ววันนี้เป็นวันตายของแกเจ้าแอลิสหวังอะไรจะมายึดเมืองกรีกโอ้โหโดนไปดอกหนึ่งนะครับเอาละโอ้โหกันได้ด้วยกันหอกนะครับเอาสิมานี่โดดโชว์แม่งเลยโอ้โหนะครับนะทอโคตรเท่เลยอัปเดตมาใหม่ตุ้มทุ่มไปดิทุ่มไปดินะครับนะเอาละเอาละเอาละนี่แน่โอ้โหนะครับนะระหว่างเทพทอกับโอ้โหดูดิสายฟ้าต่างกันโคตรเท่เลยนะครับสายฟ้าอีกคนนึงเป็นสายฟ้าสีน้ำเงินอีกคนนึงเป็นสายฟ้าสีแดงนะครับนะของเทพเอลิสเอาแหละเอาละเอาละเอาละมานี่แน่โดนหน่อยเป็นไงล่ะฮะข้าเป็นเทพข้าต้องปกครองที่นี่เองนี่แน่เจ้าเทพแห่งสงครามจะมายุ่งอะไรกับมนุษย์โอ้โหตายว่ะทอตายว่ะทอไม่สู้ว่ะ เฮ้ยแอลิสเก่งนะเนี่ยนะครับ เจ้าได้ฆ่าบุตรของข้าเจ้าแอลิส คราวนี้ข้าต้องฆ่าเจ้าแล้วแหละเทพโอดินอย่างนั้นเหรอน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะ งั้นเจ้าก็ตายไปพร้อมลูกของเจ้าเถอะ ดูดูดูเอาละนะครับตอนนี้โอดินนะครับโกรธมากนะครับที่ไอแอลิสฆ่าบุตรของตัวเองนะครับโยนหอกไปโอ้โหแอลิสนะครับเป็นไงโอ้โหโยนไม่โดนนะครับแอลิสโยนหอกไปนะครับปักเข้าตัวโอ้โหเต็มเต็มว่านะครับโยนไม่โดนโล่ด้วยนะครับโยนโดนขานะครับนะเข้าทางเออเอาสิแอลิสจัดการนก นกพิราบนะครับนกพิราบของ เอ่อโอดินได้หมดแล้วครับตอนนี้นะครับสู้กันเออโอ้โหโดนปักครับเจอเจอเออเจ้าเจ้านี่พลังแข็งแกร่งดีนี่โอดินเทพแห่งนอร์สสูงสุดใช่ไหมนี่เจอกับข้าเลยนะเทพแห่งสงครามอือปักเหรอฉันไม่แข็งง่ายๆหรอกตัวฉันน่ะหลอมละลายได้ดีโอ้โหเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยโอดินมีพลังอะไรวะเนี่ยนะครับเฮ้ยเหมือนมีพลังโกรธว่ะโอดินเหมือนมีพลังโกรธว่ะแต่เป็นสีอันนี้ว่ะเป็นสีฟ้าเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ย โคตรเจ๋งนะครับนะแล้วแอลิสก็แพ้ แพ้เทพสูงสุดของโอ้โห ชาวนอสนะฮะ ไอ้ยานะครับสรุปก็คือยึดกรีกบ่ได้แล้วนะครับนะ เอารับต่อมานะครับโอดินที่เป็นคนชนะได้นะครับนะก็ได้ส่งแอริสลงมานะครับนะแอริสลงมาที่เมืองตายซากนะครับนะโดนจองจำไว้ที่นี่นะครับและแอริสก็ต้องมาเจอกับเจ้าถิ่นนั่นก็คือยมทูตนะครับนะซึ่งโอ้โหบอกเลยว่าอืมข้าดีเป็นเจ้าถิ่นของที่นี่แล้วแกเป็นใครเจ้าไม่รู้จักข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ โอเคไม่เป็นไรงั้นให้ฝีมือข้าเป็นตัวบอกแล้วกันเอาละครับตอนนี้นะครับแอลิสต้องมาเจอกับโอ้โห พวกตายซากเจ้าถิ่นนะคะนะเจ้าถิ่นของที่นี่นะครับที่โอดินส่งมาเอาละมาดูนะครับนะแวมไพร์ตอนนี้แวมไพร์วินมาดีแกอืม แกไม่ทำอะไรฉันได้หรอกพวกแกมันกระจอกเฮ้ยย่าโอ้โหโคตรโหดนะครับนะตอนนี้โดนโดนดวบอยู่นะครับนะโดนดวบโอ้แกหัวหน้าใช่ไหมเออเจ้ายมทูตใช่ไหมเนี่ยนี่โอ้โหทีเดียวตายนะครับนะเฮ้อเฮ้อโอ้โหข้าแรกข้าแรกตายหมดนะครับนะอืมข้าจะยึดที่นี่เป็นของข้าละกันอืมเดี๋ยวได้เจอกันแน่เจ้าโอดิน เอาละครับต่อมาแอลิสนะครับได้หนีออกมาจากที่โอดินจองจำนะครับเราก็ต้องมาเจอกับพวกคาร์บอยนะครับนะที่รอฆ่ามันอยู่นะครับนะคาร์บอยบอกอืมที่นี่เป็นถิ่นตะวันตก หรือเปล่าไม่รู้ตกหรือออกไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้พวกเราคุมที่นี่แล้วแกจะมาบุกบ่ำอย่างนี้ไม่ได้เอาละครับตอนนี้แอริสต้องมาสู้กับฝูงคาร์บอยนะครับซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเอาละเจ้าเลยเจ้าที่บุดดี้ยี่ฮ่าตุ๊ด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 โยนหอกไปนะครับนะเป็นไงตูมเข้าขานะครับนะไม่ตายว่ะเอาละแต่ก็บอกเลยเจ้าที่บุดดี้ไปแล้วปุ๊บโอ้โหโดนที่ไปดอกหนึ่งม้าตายนะครับล้มหมดเลยเจ้าที่บุดดี้เดี้ยงนะครับนะโอ้โหโดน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 พวกเจ้าอาวุธล้ำหน้าดีนี่แต่ก็ยังล้ำไม่พอนี่นี่นี่โอ้โหคาร์บอยนะครับยิงไปยิงไปนี่แหละโอ้โหโดนปักไปดอกหนึ่งโอ้โหคาร์บอยที่จริงมันต้องหลบได้นี่คราวนี้หลบไม่ได้นะครับตายนะครับนะตอนนี้นะครับเจคอบเป็นไงครับจาขอบเจ้าที่เจคอบโอ้โหโดนไปเดี๋ยวโดนหอกทิ่มไปดอกหนึ่งนะครับนะตอนนี้เดดไอจังหวะนี้เออ ที่ฉันก็ตายเหมือนกันค่ะ ตายหมดเลยนะครับฝูงคาร์บอย เอาละครับต่อมานะครับนะเผ่าเรกาซี่ก็ได้เดินทางผ่านมาพอดีนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าคาร์บอยโดนโจมตีอยู่พอดีก็เลยคิดว่าจะต้องจัดการกับไอ้หมอนี่แล้วแหละนะครับนะเอาละมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับทอเป็นคนเคลื่อนขบวนทัพเองนะครับนะเอาละมาสู้กันนะครับกับเทพเจ้าแห่งสงครามเอาละมาดูกัน จัดการมันสายฟ้าผ่าไปเปี้ยงดอกหนึ่งนะครับดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่าทั้งกองทัพนะครับของเลกาซี่ตุ้มตุ้มตุ้มโดนโดนฟาโรห์หน่อยเป็นไงโดนฟาโรห์หน่อยเป็นไงนี่ทอบอกว่าเดี๋ยวฉันจัดการมันเองไอ้หมอเนี่ยน่าจะสบายสบายนี่เดี๋ยวฟาดท้องไปเออแกนี่เนี่ยเออทำไมตัวแกแดงขึ้นโดนฟ้าผ่าอะไรเป็นไงล่ะนี่แน่เฮ้อเฮ้อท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 อลุกขึ้นมาเร็วหัวหน้าเอ้าทอตายอ้าวตอนนี้นะครับนะเหลือแต่ฟาโรห์กับพ่อมดเออพ่อมดกูก็ตายตามอีกเอออ้าวเออ ตายหมดเลยนะครับเลกาซี่ผม เอาครับต่อมาต้องมาเจอกับโอ้โหสุดยอดซุปเปอร์นักมวยของเรานะครับนะที่กำลังกินเบียร์อยู่แถวนี้นะครับนะแต่บังเอิญได้ยินเสียงเข้านะครับก็เลยอยากมาช่วยเอาแหละมาดูสินี่อืมโดนไม่โดนฉันหรอกไอ้บื้อนะครับนะดูโหแม่งด่าเทพบื้อนะครับโคตรเจ๋งซุปเปอร์นักมวยพลังชัดนี่เด้เออเฮ้อเฮ้อเป็นไงล่ะเออตัวฉันน่ะโตเป็นแสนเลยนะตัวแกมันแค่เจ็ดพันเองไอ้กระจอกเออถือดาบสองอันยังไม่สู้ฉันเหรอนี่นี่นี่โดนหมัดหน่อยโดนหมัดบูดะบูดะบูดะเอาเอาตาย เอาโอ้โหตัวแล้วเป็นแสนยังแพ้มันเว้ยแอลิสนะครับนะโคตรโหด เฮ้อได้ข่าวว่าแกเจ๋งงั้นเหรอเฮ้อไอเทพแห่งสงครามเฮ้อชนะมาหลายเผ่าใช่ไหม แต่แกยังไม่เจอเผ่าฉันน่ะเพราะฉะนั้นแกอย่าซ่าฉันต่อให้แกสามคนหมายถึงว่าฉันอะรุมแกสามคน รุมฉันงั้นเหรอมันเป็นเรื่องปกติเพราะทุกคนก็อยากรุมฉันทั้งนั้นแหละเอาละครับตอนนี้ต้องมาเจอกับโจรสลัดทั้งสามคนนะครับนั่นก็คือหนึ่งในนั้นก็มีหัวหน้าคอยครับแบทเบียดเอาแหละมาดูกันนะครับนะเออนะครับหัวหน้าคอยนี่ขี้โม้อยู่แล้วนะครับนะต้องมาเจอกับนี่เอาซิจะเป็นไงนะครับเทพเจ้าสงครามเหรอเออมาดูกันนะครับสามคนนี้นะครับโอ้โหดูดิยืนได้นานอยู่นะเนี่ยเออตอนนี้กัปตันตายก่อนนะครับตอนนี้เลยแต่แบทเบียดแบทเบียดจัดการมันให้ได้พวกนี้เจอเจอ combo โอ้โหแบทเบียดตายอ้าวหัวหน้าคอยตายตาม ฮึมขี้โม้ชิบหายเลยแบทเบียดโดดหอกปักหัวนะครับส่วนหัวหน้าคอยก็โอ้โห ปะโถ เอาละครับต่อมาเทพแห่งสงครามนะครับก็ได้บังเอิญไปเจอกับพวกฝูงตัวตลกนะครับนะฝูงตัวตลกนี่บอกเลยแฮ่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 แกตายพวกเราจะปล้นแกนะฆ่าแกยังโดดเดือดโอ้โหนะครับโอ้โหแต่บอกเอลิสบอกว่าฉันเป็นเทพสงครามฉันไม่แพ้แกแกง่ายหรอกไอ้พวกตัวตลกสังขารปิเวทนะครับนะมันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้สังขารปิเวทพูดไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยนะครับนะเออโอ้นะครับตายหมดเลยว่ะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับฝูง raptor นะครับเกือบร้อยตัวกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้แอริสนะครับเทพเจ้าแห่งสงครามต้องมาเจอกับสัตว์ที่ประหลาดที่สุดที่แอริสยังไม่เคยเจอนะครับนะโอ้โหดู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 โดนหน่อยเป็นไงล่ะโอ้โหนะครับฝูงนี้แบบเอ้ยกินเนื้อมันสูโอ้โหตายไปดิตายไปดิโอ้โหนะครับแอริสแม่งจัดได้หมดว่ะอู้นี่นี่นี่แน่แกนี่ฮะจะมารุมฉันเหรอไอ้พวกสัตว์ประหลาดเฮ้อ ชนะนะครับอีกแล้ว เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพโรมนะครับซึ่งมีหัวหน้ามาด้วยนะครับนะถือสองดาบกันเลยทีเดียวพร้อมที่จะคิดว่าจะชนะมันได้นะครับนะกับเอาเทพเจ้าแอริสนะครับนะแห่งเทพเจ้าแห่งสงครามเอาละคราวนี้เราต้องมาเจอกับเทพเราไม่รู้หรอกมันจะแน่สักแค่ไหนแต่บอกเลยว่าเราต้องชนะมัน ตู้มโยนไปนะครับนี่นี่เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหโคตรปั่นเอาละตอนนี้ข้าโกรธแล้วนะไฟอืมนี่แน่โอ้โหโคตรโหดว่ะโคตรโหดว่ะอ๋อเอาละตอนนี้หัวหน้าโรมนะครับนะเออหัวหน้าโรมล้มล้มเอาตายเอาตายอะไรวะ เอา พอจะตายมันก็ตายง่ายๆนี่นะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันโดนอะไรวะเนี่ย มันโดนอะไรมันโดนอันนี้ยิงเหรอบาลิสต้ายิงมันเข้าเหรอ อ่ะเอาด้วยนะครับนะผมเอากองกำลังเสริมบาเรียมาด้วยนะเออเดี๋ยวแม่งตายกันหมดนะครับนะเอามาเยอะๆเลยนะครับนะเพราะว่าผมคิดว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับเทพเอลิสดูดิโดนปักไปโดนปักไปนี่ข้าคือเทพเว้ยเฮ้ยเฮ้อแกจะมาทำอะไรฉันได้พวกกระจอกนี่เด้นี่เด้นี่เด้โอ้โหแม่งจัดหมดเลยว่ะหัวหน้าโรมกูอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลหัวหน้าโรมหัวหน้าโรมอยู่ไหนโอ้โหมันฆ่าแหลกเลยนี่เนี่ยโอ้โหเตะซ้ำอีกนะครับตอนนี้โอ้โหหน้าโรมบอกเออแก เออโอ้โห นะครับเขาหันหอกมาทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้โหเอามาเยอะแค่ไหนก็แพ้แล้วเนี่ย เอาละข้าคือนักคณิตศาสตร์เนื่องจากทางการได้จ้างพวกเรามาจัดการเจ้าเจ้าตัวเอ่ออะไรก็ไม่รู้เอาละข้าคือแอลิสไม่รู้จักข้อได้ไงพวกบ้าเลยเดี๋ยวนี่โยนไปปั๊บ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 โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ข้ารู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้โอ้เกาะเกาะโอ้โห เอาแล้วกูโตเป็นลูกโป่งแล้วตอนนี้โอ้โหโอ้โหรู้ว่ามันจะแพ้นักคณิตศาสตร์แล้วว่ะนะครับนะมันน่าจะแพ้นักนักคณิตศาสตร์แล้วครับตัวป่วนที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ดูดิ เออเจ้าทำอะไรกับข้าเอาข้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมเลยนี่โอ้โหมันยังโยนโดนนะ มันขนาดมันลอยมันยังโยนโดนอ่ะท่านผู้ชม ตายเลยนะครับนักคณิตศาสตร์ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพลูกผสมนะครับรวมตัวกันมาเพื่อจัดเทพเจ้าแห่งสงครามโดยเฉพาะโอ้โหดูมีวาราดมีปืนกลของยุคคาร์บอยแล้วก็มีชีเลเดอร์ที่แต่งตัวสู้ซ่ากว่าเดิมนะครับแล้วก็มีตัวตะขาบแล้วก็นี่บักหอยยืนหลังอ่ะอ่าปล่อยเร็วขึ้นด้วยนะครับคราวนี้ดูซิว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่าดูซิโอ้โหนะครับนะนักรบมาแม่งตายก่อนเพื่อนเอาละนี่นี่วาราดโอ้โหจิ้มไปท้องนะครับนะเรียบร้อยนะครับอ่าเป็นไงตอนนี้โดนยิงรัวอยู่นะครับโอ้โหโคตร combo พวกเราจัดการมันปล่อยหอยนี่แหละปัญหาคือบักหอยนี่แหละมันจะปวดประสาทสุดๆเลยเนี่ยดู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 โอ้โหดูโอ้โหไอ้นี่ก็ยิงแหลกนะครับนะแล้วก็ได้อันนี้ของเชลเดอร์ด้วยหนักกว่าเดิมทีนี้เอาดิเอาดิ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นไอ้หอยกาบพวกนี้น่ารำคาญจริงอู้อ๋ออ๋อกูเป็นเทพนะเว้ยกูต้องมาสู้กับหอยกาบทำบ้าเลยนี่โอ้โหผมว่าชนะยากแล้วแหละนะครับนะเพราะว่าเข้าตัวก็ยากแล้วไอ้นี่ก็ปล่อยเรื่อยๆนะครับนะเอาละข้าโกรธแล้วนะเว้ยอ้าวตาย <laughs> ผมก็นึกว่าจะชนะนะครับผมก็นึกว่ามันจะชนะนะครับนะถ้ามันแบบโดนเอามาเยอะๆอย่างเงี้ยก็นึกว่าอาจจะชนะนะครับนะ เออแต่ก็แพ้อยู่ดีว่ะนะครับเพราะว่าไอ้หอยมันปวดไงมันสายปวดไงถ้าสมมติไอเดียเอามาสักสามอันก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับนะเออสามอันก็ไม่เป็นไรแต่มันมีไอ้หอยไงไอ้หอยมันถ่วงเวลาได้นะครับประเด็นนะครับเออไอเนี้ยยิงอ่ะไม่เป็นไรหรอกนะครับแต่ไอ้หอยเนี่ยปัญหานะครับนะ ฮึมดูซิว่าเจ้าจะเก่งสักแค่ไหนเรื่องดาบข้าเป็นที่หนึ่งเอาละครับตอนนี้เทพแห่งสงครามต้องมาเจอกับ อ๋อสุดยอดเซียนดาบเอ่อซามูไรนะครับนะเอาละนะครับนะโยนมาปุ๊บอ่าปัดได้แน่นอนนี่ปัดได้เว้ยเออเอาละพุ่งไปครับปุ๊บเฮ้ยโอ้โหแม่งมีจิ้มหลอกหลบนะครับนะเอาละนี่นี่โอ้โหมันการสู้อย่างโคตรเร็วนะครับจับจับนี่นี่โดนไป นี่โอ้โหมันคืออะไรเฮ้อข้าไม่เคยได้รับพลังนี้มาก่อนโอ้โหนะครับนะแม่งยังโยนกลับหลังได้ด้วยนะครับเออเออเอออ๋อแกแกทำอะไรกับฉันนี่เนี่ยโอ้โหนะครับมีวึกหลบมีวึกหลบนี่ฮ่าฮ่าฮ่าจับข้าได้สินี่ข้าเร็วมากนี่ปัดโชว์ปัดโชว์นี่เนี่ยปัดจะโอ้โหโดนเตะโดนเตะไปอ๋อ โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าอีกแล้วโยนหอกกลับหลังฮึบ ยะโอ้โหนะครับแม่งโคตรแสบไอโชกุนเนี่ยเออโดนไปดิตายแล้วนะครับนะพลาดดอกเดียวคือตายนะครับบักโชกุนเนี่ยโอ้โหนะครับลีลาเขามาตั้งนานโดนเตะทีเดียวดอกเดียวตาย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับสองพลังลมกดนะครับนะเออไอ้นี้ก็ปล่อยลมเหมือนกันนะครับนะเออพี่เรสแล้วก็เอ่ออันนี้ก็ปล่อยเออเขาเรียกว่าอะไรธนูลมนะครับฟิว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 จัดการเร็วเทพเอริสมันโหดมากฟิวโอ้โห พวกเจ้านี่พลังเยอะเหลือเกินนะตั้งแต่ไอโชกุนละแต่มันก็ตายทุกตัวแหละ เจ้านี่แน่เรียบร้อยนะ ตายนะครับ โอ้โหนะครับจัดหมดเลยนะฮะอ่ะโอเคก็ต้องพอแค่นี้แหละผมว่าพอแล้วนะควรพอได้แหละนะครับเล่นเพลินไปหน่อยนะครับสำหรับตัวพี่แอริสเทพเจ้าสงครามของเรานะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้แหละแต่คราวหน้าจะเล่นเทพอพอลโลอยากให้ผมเล่นหรือเปล่าเทพอพอลโลเนี่ยนะครับนะเทพไอ้ธนูนะครับที่คนบอกว่ามันคือยอนมันคือยอนนะแต่มันคือเทพอพอลโลนั่นแหละนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ในการเล่นแอริสก็ จบไปแล้วนี่แหละโอเคไป
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ